คลั่งนะครับสัตว์เศรษฐกิจนะครับนี่ครับ ของภาคเหนือนะครับ ซึ่ง วิธีการนะครับ ผมก็ ยังไม่เคยทำเองนะครับพอดีนี่มี เพื่อนๆนะครับ เกษตรกรนะครับมาทำหน้าบ้านก็ เอาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เป็นฟางนะครับ อันนี้ก็เป็นฟางมามัดแล้วก็นำ นะครับ พันคลั่งเนี่ยมาใส่ไว้ด้านในครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็ นำไป ห้อยไว้บน ต้น จามจุรีครับนู่นครับ นะครับสังเกตนะครับก็จะมี ห้อยอยู่หลายจุดนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆจังหวัดอื่นนะครับ มีจังหวัดไหนบ้างภาคไหนบ้างนะครับที่ นะครับ ขยายพันธุ์คลั่งแบบนี้นะครับ บนต้น ก้ามปูนะครับ หรือว่าต้นจามจุรีนะครับ หรือ ภาคใต้เนี่ยเรียกต้นสำฉานะครับ นี่ครับ นะครับคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันได้นะครับใครทำที่ไหนบ้างนะครับ ก็ นะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ายากนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ ตัดมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตา ก็จะเป็นแบบนี้ครับเงื่อน นี่ครับ ที่ ตัดออกมาแล้ว นะครับ แล้วเขาก็จะ คัดแยกออกมานะครับ จาก กระมังนะฮะ กิโลละหลายร้อยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ กิโลละ2ใบแดง นะครับ ที่ ร้านนะครับ อันนี้สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้ไหมพี่
มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือทำพันธุ์ไม่ได้แล้วนะครับ คือแม่เขาออกไปแล้วนะครับ เราขายได้อย่างเดียว นะครับ หลังจากปล่อยใช้เวลากี่ปีเดือนพี่ถึงจะเก็บได้อย่างนี้
2 เดือน
นะครับ หลังจากที่เรานำอันนี้ไปแขวนนะครับ ที่ต้นฉำฉาก้ามปูจามจุรี ก้าม ก้าวโกนะครับ แล้วจะเรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 12 เดือนนะครับ ก็จะเก็บ มาแบบนี้ได้ครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็น คลั่งนะครับ สัตว์เศรษฐกิจนะครับ ที่ตอนนี้ก็มีการขยายพันธุ์ครับ ขายบริเวณภาคเหนือนะครับ เป็นหลักของประเทศไทยนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาคอื่นนะครับ เพื่อนๆมีการขยายพันธุ์คลั่งแบบนี้หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นี่ผมดูแล้วก็ไม่น่ายาก นะครับ
วันเราไปขอนแก่น
เดี๋ยวมีคลิปดีๆนะครับ มีอะไรดีๆ ที่ชาวบ้านเกษตรกรนะครับ มา เขาเรียกว่า สร้างรายได้นะครับ ในชุมชนเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาแบ่งปันอีกนะครับ ขอบคุณครับ